สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีคำศัพท์ใหม่ขึ้นมานะครับ ด้อมส้มนะครับด้อมส้มด้อมส้มมาจากอะไรครับด้อมส้มก็มันมาจาก จาก แฟนดอมนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันวัฒนธรรมเคป๊อปมันของเกาหลีนะ มันก็มาพูดถึงเรื่องนี้แฟนดอมแฟนดอมก็คือแฟนคลับของพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับเขาเรียกว่า ด้อมส้มแต่ผมไม่เรียกครับผมก็เรียกว่าติ่งส้มละ ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดเหมือนใคร นะครับอ้าวแล้วมาพูดเรื่องนี้ยังไงก็จะพูดถึงถึงเรื่องกรณีของ ของคุณพิธานะ คดีของพรรคก้าวไกลกรณีนี้ครับซึ่งตอนนี้เป็นกระแส fever จริงๆนะในปีที่แล้ว จำได้มา คุณชัชชาติ fever ไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป จนแบบ คนที่อยู่วงนอกจะเริ่มเบื่อจะเริ่มรำคาญ คุณชัชชาติและเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรคุณชัชชาติเลยไลฟ์สดไลฟ์สดเขาไลฟ์อยู่เปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ไม่มีข่าวเลยแล้วปรากฏว่า คุณชัชชาติไปเจอกับคุณพิธานะคนแม่งไปขอถ่ายรูปกับคุณพิธา เพราะว่าคุณพิธาแม่งหล่อกว่าคุณชัชชาตินะ หน้าตาดีบุคลิกดีกว่าคุณชัชชาติจริงๆ ถ้าเลือกผู้ว่ากทมกัน ถ้าไม่ใช่คุณวิโรจน์นะนะถ้าเป็นพิธา กับชัชชาตินะโคตรมันเลยในครั้งที่แล้วนั่นแหละ มันก็เป็นอย่างนี้ครับกระแสมันก็มีกระแสมากๆกระแสมากๆกระแสหมั่นไส้มันก็เริ่มเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนที่หมั่นไส้มากๆก็เป็นพวกคุณกนกคุณธีระคุณอัญชรีเนี่ยก็หมั่นไส้มากๆมากๆเลยรวมถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลด้วย ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณสนธิเขา เขามีปัญหาอะไรกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะเขาไม่เคยพูดถึงนะเขามีปัญหากับพรรคเพื่อไทย แต่ตอนนั้นเขาคงคิดไม่ถึงนะว่าพรรคก้าวไกลจะมาถึงขนาดนี้ไง เขาก็เลยไม่ได้พูดจาปราศัยไม่ได้อะไรไปเขาจะแบบเล่นงานเฉพาะพรรคเพื่อไทยพอตอนนี้มันมันเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลแล้วนะ เขาก็มาพูดมาพูดถึงคุณชูวิทย์นะแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรพรรคก้าวไกลนะ เขามาพูดถึงคุณชูวิทย์นะที่ชูวิทย์เปลี่ยนไปชูวิทย์ไปเกาะกระแสไปเกาะแสงพรรคก้าวไกล ทั้งนั้นที่มันไม่เหมือนกันเลยนะ พรรคก้าวไกลเขาก็จะ เรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพเรื่องกับสิทธิ สตรีสิทธิมนุษยชน เรื่องอะไรต่างๆแต่ คุณชูวิทย์เขาพื้นฐานเขาไม่ได้มาจากเรื่องนี้พื้นฐานเขามาจากการทำอาบอบนวด นะพื้นฐานเขามาจากเรื่องราวพวกนี้นี่คุณสนธิพูดนะ คุณสนธิก็โจมตีไปยาวมากเลยนะยาว ถ้าพิมพ์ออกมาก็เป็นสิบกว่าหน้ากระดาษยี่สิบกว่าหน้ากระดาษ ก็เข้าไปดูในรายการสนธิทอล์กแล้วกันมีรายละเอียดเยอะแยะคุณสนธิเขาเวลาเล่าเขาพูดจาน่าฟังมากเป็นคนคนเดียวนะครับที่พูดจาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะมีคนติดตามคนฟังไม่ถอยเลยถือว่าเขามี มีความสามารถนะและเรื่องที่เขาพูดนะ มันโดนคนฟังนะ ก็ไปแต่ผมจะจับใจความ ออกมาเพราะว่า ไอ้ใจความสำคัญนะที่คุณสนธิเขาโจมตีคุณชูวิทย์ก็คือว่า คุณ ชูวิทย์เคยบอกกับคุณพิธาว่าถ้าอยากจะเป็นนายกนะมันต้องมีอำนาจพิเศษ ที่ยอมให้พรรคก้าวไกลทำงาน แม้ว่าประชาชนจะเลือกล้มหลามแต่ต้องมีอำนาจพิเศษ คุณสนธิลิ้มทองกุลก็มาขยายความว่าอำนาจพิเศษของที่คุณชูวิทย์ว่าคือใคร อำนาจพิเศษของคุณชูวิทย์ก็คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับซึ่งตอนนี้แต่ก่อนท่านเป็นผบชบท่านมีบทบาทมาคุณพ่อท่านเป็น ไม่ใช่คสชนะรสช คุณพ่อ นายพลเสื้อครับ นะก็มาถึงคุณลูกแต่คุณลูกไม่เคย ได้ทำการรัฐประหารนะแต่ก็มีอำนาจมากๆเลยทีเดียว และตอนนี้พลเอกอภิรัชต์ก็เป็นรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง ก็คือคนที่ มีอำนาจพิเศษของคุณชูวิทย์อันนี้คุณสนธิบอกนะ แล้วปรากฏว่า คุณสนธิได้มีโอกาสพบกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ นะ โดยบังเอิญแกบอกโดยบังเอิญนะ แล้วแกก็บอกว่าคุณอภิรัชต์เคารพแกนะ เคารพคุณสนธินะ เออก็ชมตัวเองก็ได้นะ โอเค รุ่นพี่ คุณสนธิเขาก็เลยถามเรื่องชูวิทย์พูดว่าอยากให้คุณชูวิทย์ พูดว่าเรื่องอำนาจพิเศษอะไรเงี้ย ปรากฏว่าคุณอภิรัชต์พูดว่าพี่ ผมไม่ยุ่งกับมันเลย มันนี่คือชูวิทย์นะ ผมเลิกคบกับมันมานานแล้วคนอะไรกัน ผมให้ความเป็นเพื่อนมันสมัยก่อน ผมช่วยเหลือมันตลอดแต่เวลาผมพูดมัน กับพูดกันมันแล้วพูดกับมันแล้วมันแอบถ่ายวิดีโอแล้วอัดเทปเอาไว้ ไอ้คนแบบนี้คบได้หรือเปล่า พี่ฟันธงไปเลยผมไม่คบกับมันแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรก็ตามที่มันพูดผมไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้ นะ <laughs> ที่คุณสนธิพูดว่าพลเอกอภิรัชต์พูดอย่างนี้ นะ ผมว่าคุณสนธิก็ไม่ต่างอะไรกับคุณชูวิทย์หรอกนะ จริงๆไม่ต่างเลย คุณชูวิทย์ไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปพูดกับนายพลไปพูดอะไรก็อัดเทปไว้เลยเขา แล้วพลเอกอภิรัชต์พูดกับคุณสนธิสนธิเอาคำพูดของพลเอกอภิรัชต์มาพูดแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ สำหรับคุณชูวิทย์ยังมีหลักฐานในการอัดเทป และตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์พูดจริงไหม ท่านครับออกมาชี้แจงแถลงไขหน่อยว่าท่านพูดแบบนี้จริงหรือ ท่านกล้าพูดแบบนี้กับคุณสนธิลิ้มทองกุลจริงหรือครับ ท่านด่าคุณชูวิทย์ลับหลังอ่ะ จริงหรือครับ อ่ะฟังอีกที นี่ออกจากปากคุณสนธิลิ้มเลยนะ พลอภิรักษ์พูดว่าพลเอกอภิรักษ์ผมไม่ยุ่งกับมันเลย ผมเลิกคบกับมันมานานแล้ว คนอะไรกันผมให้ความเป็นเพื่อนมันสมัยก่อน ผมช่วยเหลือมันตลอดแต่เวลาผมพูดกับมันแล้วมันแอบถ่ายวิดีโอแล้วอัดเทปเอาไว้ไอ้คนแบบนี้คบได้หรือเปล่าพี่ ฟันธงไปเลยผมไม่คบกับมันแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรก็ตามที่มันพูดผมไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้ คุณ นั่นคือที่อภิรักษ์พูดโอ้โห ใครเสียครับอภิรักษ์เสียนะ ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะ ท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักพระราชวังนะ ท่านมาด่า คุณชูวิทย์ ให้คุณสนธิลิ้มฟังแบบนี้เหรอ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินดีนะ มันเกิดอะไรขึ้น ฮะถึงเป็นเรื่องจริงนะพลเอกอภิรักษ์ กล้าพูดอย่างนี้เหรอ โอ้ยนี่มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกผมเลย พวกผมพวกกระจอกงอกง่อยเนี่ยที่แดกเหล้ากันก็นินทาคนนู้นแดกเหล้ากันก็นินทาคนนู้นคนนี้กันไป โอ้โหนี่เขาเรียกว่านินทานะครับท่านพลเอกอภิรักษ์ เขาเรียกว่านินทาคุณชูวิทย์ให้คุณสนธิฟัง นะ ผมว่าไม่โอเคเลยนะ ไม่โอเคไม่โอเคจริงๆ ผมอยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม ผมอยากให้คุณสนธิลิ้มทองกุลเอาหลักฐานมามีเทปไหม อัดเทปไว้ไหมหรือไม่ก็ ให้คุณพลเอกอภิรัชต์ออกมายืนยันว่าท่านพูดเรื่องนี้ จริง นะ เสียหายมากเลยเสียหายจริงๆ เสียหายมากเลย สำหรับพลเอกอภิรักษ์และคนได้ฟังนะ คนฟังรายการคุณคนสนธิเป็นแสนเป็นล้านคนนะได้ฟังแล้วเขาก็เชื่อด้วยนะ ท่านเสียกับเสียนะครับ แล้ว คุณสนธิก็ มาชื่นชม มาให้กำลังใจคุณจารุณี คุณสินใจคุณตั๊กบงกช และอีกหลายหลายคนเขาเป็นดาราเขาไม่กลัวเขายืนหยัดในสิ่งที่เป็นสัจธรรม เพราะความจริงมีหนึ่งเดียว ไม่จริงครับ คุณสนธิความจริงไม่ได้มีหนึ่งเดียวหรอก ความจริงแม่งมีหลายหนึ่ง จะบอกให้อยู่ที่ อยู่ที่คนฟัง ว่าจะเชื่ออะไรคือความจริงอะไรคือไม่ความจริง นะ ผมทะเลาะกับแฟนผมเนี่ย ผมบอกแฟนผมแม่งเลว นี่คือความจริง แฟนผมก็ บอกว่าผมแม่งเลว นี่ก็ความจริง ความจริงมีสองหนึ่งครับ เอาจริงแล้ว เอาจริง อย่าไปพูดเลยผมฟังแล้วงงไอ้เรื่องนี้แม่ง มันมันเป็นเป็นศัพท์ ที่แม่งไม่ได้เรื่องไอ้ความจริงเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้เรื่องพูดให้ตัวเองดูดีนะ เพราะความจริงมีหนึ่งเดียวเขาเคารพว่าสถาบันกษัตริย์นั้นมีคุณาภคุณกับประเทศชาติบ้านเมืองเขาไม่เหมือนอีนางตอแหลต่างๆที่กระโดดโลดเต้น เกาะติดกระแส คอนดอนส้มที่ออกมากล่าวหาสถาบันกษัตริย์เทิดทูนนโยบายพรรคก้าวไกลเพื่อเพียงต้องการให้รักษาธุรกิจของตัวเองให้รักษาแฟนคลับของตัวเองไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะสนธิติ่งส้มไม่ได้คิดจะล้มสถาบันกษัตริย์นะครับสนธิ คุณก็แยกแยะสิใครเขาก็นับถือสถาบันกษัตริย์ทั้งนั้นเลยครับ อย่าไปไปจำกัดเฉพาะพวกคุณ อย่า นะ คุณชื่นชมจารุณีที่บอกว่าไอ้กันแม่งจะมายึดประเทศ เมื่อวานทูตไอ้กันมันออกมาบอกแล้วคุณสนธิทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้สักคำพูดสิว่าทูตกันแม่งโกหกตอแหลไม่เป็นความจริงพูดสิ คุณสนธิเอาหลักฐานออกมาสิ เรื่องไอ้กันแม่งจะมายึดประเทศเราเรื่องไอ้กันจะมาล้มสถาบันเราพูดสิครับ อ่ะ คุณไปชื่นชมไม่เป็นไรชื่นชมจารุณีชื่นชมชื่นชมตั๊กก็ไม่เป็นไรมันก็เรื่องของคุณ ใครก็ชื่นชมได้แต่คุณอย่ามาด่าไอ้พวกแฟนคลับ ส้มเขา เอาเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย ไม่เกี่ยวนะอย่ามาด่าอ่ะ คุณจารุณีคุณสินใจคุณตั๊กผมเคารพในจิตใจคุณมากนี่แหละ <laughs> อีกไม่กี่ปีเราก็ตายแล้วเรื่องมันสมมุติหมดอ้าว ตกลงมันยังไงวะเรื่องสมมุติหรือไม่สมมุติวะเนี่ย อะ แต่ว่าเราอยู่เรายืนบนธรรมโอ้โหอ้างธรรมไอ้พวก อ้างธรรมะโอ้โหธรรมคือความจริงไม่ใช่ครับธรรมคือธรรมชาติครับ ธรรมไม่ใช่ความจริงครับธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมไม่ใช่ความจริงครับ ธรรมะคือธรรมชาติ นะ พระพุทธเจ้านะ ไม่ได้พูดความจริงหลายต่อหลายเรื่องนะท่านมีกุศโลบายนะกุศโลบายคือการโกหกนะ แต่โกหกเพื่อให้คนมาทำความดีครับ ทำไม่ใช่ความจริง นะครับ นะ ศาสนาบอกว่าตายไปตกนรก ทำทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรกมันเป็นความจริงไหมครับ ไม่เป็นความจริงมันเป็นกุศโลบายนะครับคุณสนธิลิ้ม นะ เราต้องออกมาปกป้องความจริงและไม่ถอยไม่ต้องไปกลัวใครทั้งสิ้นถึงแม้ประเทศไทยจะเหลือพวกเราไม่กี่คนเรายืนหยัดในธรรมนี้เพราะความจริงมีหนึ่งเดียว ไปกันใหญ่แล้ววะ โอ้ย ไปกันใหญ่แล้วบ้านเมืองนี้ ตกลงผมจะนับถือใครวะ ฮะ นับถือใครไม่ได้เลยแต่ก่อนก็เคยนับถือนายกรัฐมนตรีนับถือรัฐมนตรีนับถือสมาชิก วุฒิสภานับถือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นับถือทนายความ นับถือสื่อมวลชน โอ้ยตอนนี้จะนับถือใครวะธรรมมีหนึ่งเดียว ความจริงมีหนึ่งเดียวอ่ะโอเคแค่นี้ก่อนพูดแล้วแม่งขึ้น นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับเวลาเสพข่าวนะครับก็อย่าไปเชื่อทุกเรื่องราวสิ่งที่ผมพูดนี่อาจจะไม่ได้เป็นความจริงก็ได้เพราะผมพูดในแง่มุมของผมผมพูดในรสนิยมของผม นะครับจะผิดถูกไม่รู้ผู้ฟังผู้ชมเป็นคนตัดสินแต่ผมอยากให้ฟังหลายๆด้าน ฟังหลายๆสื่อ ฟังหลายๆช่องทางแล้วใช้สติปัญญาในการเสพข่าว เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเหยื่อ ของข่าว นะครับ เรามาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูครับ มูเตลู ยี่ห้อมนตานะครับราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งฟรีนะครับหรือจะสนับสนุน ช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผมไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะ ศาลจังหวัดสมุทรปราการหรือ สู้คดีกับ นักร้องวศินที่ศาลอาญาธนโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชี จะขึ้นหลังจากผมพูดจบสิบบาทยี่สิบบาท ร้อยสองร้อยก็โอเคแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ทีเดียว แอดไลน์มาคุยกับผมครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นเหมือนกัน หรือคุยทาง inbox Facebook ดรกฤษพลเดชสายเป็นภาษาไทยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามจนจบครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน